ไอ้วันเขาออกยูทูบงานเราอยากท่องโลกเร็วเร็ว
เจ้าเต็มเต็มๆเลยเลยเนี่ย
เอาอ้อยไปเหลาถ่า
โบกมือหน่อยลูกโบกมือพบ
บอกว่ามึงหนีมาหยังขยับออกบอกไปบอกไปให้จอดเนี่ย
เออ แล้วแล้วจับนี่หันละให้มันโลนใส่หัวหุ่นจังสีหูจะ
โอ้ เก็บเอาเก็บเอามันแตกฮะเก็บในถุงเลยมันแตก เอาถุงขึ้นมา
เอา
เอาอยากให้เราเก็บอยากให้เราเก็บเอาแล้วแกเอากัน
เอาลบพบถือปากถุงไว้เออย่างลงมาบัน
อ่ะ
หัวไปหัว
That's a good one.
เมื่อนไว้วางหิมาหาไปเว้ย
เออ
ใช่
บ่หูเออ เอามันเออ
โอ้ย มาไกล
เอามันดิบก็มีเด้นี่
ดิบเขากินลงเล็กหน่อยเห็นบ่
พบ
ไปอัดเครื่องเขาจะมาบางใบ
บอก Uncle John put in here ว่าสั่น
จัดเอาไว้ไปเหลาอยู่เหลาถ่ายอยู่เออเออเออ
Oh, big one.
ตัดเอาไปเหลารถ
It's bad though
Oh, it is?
แม่นบ่นี่โอ๊ย
That
นั่นแกมาลองกันหน่อยเกิน
nice.
ฮะ
Great job.
อ่อนโพดไอ้หวดแป้งหัวโอ้ยถั่วโลนสีไทยอ่ะ
มามันต้องมันต้องพิสูจน์ต้อง ลองดู
Kubota is a very popular brand of equipment out here.
เดี๋ยวเอาที่มัน
Look at the size of
จักแสบมัน
เกินแล้ว
that thing.
เป็นจังได
พากันหน่อย
My goodness. This is one I'm going to leave to the professional. I'm not going to attempt this. I'm not.
เนี่ยเจิดแห้งเด้อลังค่าเงี้ยน เด้อมึงเจิดเบิ่ง
You wanna leave your thumb on?
ค่อยๆนี่ เจิดไปหัน
I'm going to leave my thumbs on today.
บ่เจิดไปหันจึ๊บไปหัน เออเด้อเจิดไปหัน
I have, I have plans for them.
เบิ่ง
<laughs> I have plans for my thumbs.
มึงเจิด
I need them. Come on this side of it.
Stand here.
Yeah. Look at that. Hmm, what did I say about Kubota?
อืม
ไอ้เกินอาจจะบ่ได้มันจำชื่อบ่ได้ สิ
อืม
ซูมอน
Oh, yeah, yeah.
อืม
Oh, okay.
อย่ามายุ่งไม่ตีนเตะเด้
เอ้า
Wow.
พอดี บอกแล้วไงอร่อยพอดี
Thank you. Cheers.
พอดีกินเลยเอาชนชนชนบอกกันนะ
Cheers เอา
ชนแก้วชนแก้ว
Mm, mm.
ไอ้เฮ้ยเฮ้ยอ่าอ่า
Yeah. Mm.
อ่า
อย่างเราคือเห็นเมืองครับ
ไปชวนอยู่มองได้ได้ยันมองมันบ่มีใหม่ก็ว่าชน
Oh, yeah.
ได้เบิด
ยังเรากด
แซ่บหลายครับแซ่บหลายโอ้บอกข้าวน้ำหอมผู้ใดแซ่บอยู่ดีห้องเสียคุย
ด้วย
You drink out of it?
พอไปเอาแก้วมาไป ไปลูกเล่น
เอาแก้วมาใส่กินได้นะ
Mm.
ใช่ละ
มาทาพาลงเงินมาทาพาลงยูทูบคือขาดยัน
เอาซ่อนมาเอาซ่อนมา
ถือไว้ ถือไว้ ถือไว้
ต้นนี้ก็พอดี
โอ้ถือไว้
บอกอันว่าฉลาดพอมาสั่นกัน
เอ้ยเยี่ยมว่ะ
แม่โอ้ยพิการพิการฮอดข้อนบ่ยันน่ะ
รถเกี่ยวเขาอยู่นี่ เอ๊ะ หมอนี่มาข้าเบิ่งรถเกี่ยว
ลุบลุบลุบ
บ่เบิ่งคนอยู่ทาง
บอกอันนี้โอ้บอกอันค่อนครับ
บักขับมาก็ใส่บ่นี่กระคุมตัวนี้นะ
อืม
เติมเลยให้เพื่อนโรงพยาบาลพุ่นแหล้ว
โวย
ก็บ่ได้เทน้ำบักข้าวจริงๆ
ซื้อแล้วก็มา
พี่มุกกินบ่
ตัวเป็นก็บ่เท
ไว้ทายหมูได้หนังบางส่ง
Mm.
เออสมมานี่
แมนบอลก็ว่าสมอยู่ Yeah sour that tree is sour
A little bit. Yeah, a little bit.
สองตัวนี่มันสิบ่คือกัน
He said
ต้นต้นของเขา
he said this one and that one is different one
มีอยู่
Mm-hmm.
and this the last the se-
My, my
the last the, the that one is kind of sour that what we try everybody says sour
เฮ้ยบอกม่วง มันบ่ทันได้มันหรอก
sour has like a bite to it or something.
mm-hmm.
หมดแล้ว
ฮะ
and I think this one is the best thing
ไง เด้อล่ะ
Yeah.
เรามักต้นนี้
อืมตัวนี้แซ่บนี่เด้นี่กับนั่นเบิดแล้วเบิดแล้ว
Really good.
พายมันมาอยู่ล่ะ
มีแต่นวลมันเอาอยู่บ่บ่ได้ต่อยมัน
โอ้ยหมวกเป็นสีอื่นเหรอ
ต่อยลองพายมันมาอยู่เลยอ้วน
อ๋อ my hat is white I forget it
นี่ต่อยแซงเก่านี่แซงมันแสบนี่
You throw it in the wash, it'll be fine.
เริ่มไปต่อยกันดูบ่บ่อันต่อยบ่เหมือนกันต่อย
อันต่อยกันดูอันต่อยบอกข้าวล้นบ่
ไป
ต่อยบอลนบ่ได้เมียได้บาน
เอา
Here, uh, let me stand here, okay?
เฮียอยู่แต่ มันสิเฮียใส่หัวเจ้าของ ใส่อัน
โอ้ย
เปล่า
ไม่ก็ โย่ ขนาดนี้ก็ได้
ต่อยเป็นอยู่บ่
นั่นไม่เท่าลองมึงยังไง
พิมพ์กินแล้วบ่
กินแล้ว
มึงต่อยกินอยู่นั่นเยี่ยมอีกแล้ว
มันมาหยังมันมาหยัง
บักเปียง เฮ็ดหยังเอ้ยอันมันก็เฮ็ดอันเฮ็ดบ่เป็นอย่างเดียว
อย่าแบกนะพี่อยู่ข้างนั้นอยู่ข้างนั้นข้างนั้น
บอกรอมาพี่รอ
เนี่ยนะทางไหนมันต่อยรถ
มันอยู่โดนในหัวมัน
รอมาพี่ You wanna try?
I'm good.
Okay.
Yeah, I'll let the pros do it.
โอ้ยมึงมายืนเสาบาดไปยืนไอ้ยาเอารุ่น
Walk.
แซ่บปะ
แซ่บสุด
I try.
มาทางนี้
ไปซื้อที่ไอ
คือจังไปช่วงว่าพ่อพ่อเก็บเร็วๆอ่ะพ่อพ่อ
ถ้าไปเก็บข้าวโพดมันก็ไต่หอไต่หอผู้ข่อยบ่อยู่เนาะ <laughs> เพิ่นปล่อยไปสองคน
ได้ไหมวะสันบอกกันบอกกันได้ไหมวะสันเออวะสัน If not it's okay จีโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปดิ
สาวไม่ไพ่บ่มีสมอมันหนักเว้ย
ไม่ไพ่ตอนเฮ็ดดี
โอ้ยตายเทวดา
เกือบล้นแล้วกำลังแล้วไอ้
โอ้
เออใกล้ๆแล้วเอาอีกเอาอีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
วันมอ
มันมองไปว่าหยัง
ว่าไหมว่าว่าวันมอว่าสัน
วันหม้อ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 เอ้ยกูก็บอกว่าเป็นหรอก
ใครอยู่แล้วมันว่าเขาว่ารู้เรื่องตอนเรา
Is this the trick?
Yeah, it's kind of stick and you know, it's when the windy come is they have to hold on tight.
เข้าใจ
You wanna give to him or you wanna try?
I'm gonna get this thing down. Might be here all night. Here, you try. Show me. Show me how to do it.
เอาบันไดมาไต่ไต่ขึ้นแล้วก็เอามีดฟันลงมาได้ปะ
ลิงขึ้นมาได้ลิงเก็บ
อ้าว
너만 모르고 있던 네 모습 바보 같았던 난 Bye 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 leave me by There's no reason why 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by But you still in my my mind in my mind
ขออังโคจรสิลูก
พูดว่าจังไหน
I don't know.
I don't know.
I don't know. You don't know what? <laughs> What don't you know?
영원할 것만 같았던 그때의
เอานี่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 อุ๊ยหมดหมดหมด
Ant
โอ้โอ้บอกว่ากินเฉพาะหมองนี้เด้อนี่กินเฉพาะหมองนี้โอเคโอเคโอเคโน่นโน่
อืม
Yeah, all over you.
Thank you เหมือนตัว
บอกก็เศร้านะ
Be careful อัน
กินในแต่ปาก.